ก็ใส่ใส่เร็วมาก <c oughs> โอเคอัน,นนี้พร้อมไหมครับอ่าเมื่อกี้ส่งเสียงเสียงเชียร์สกายไปแล้วส่งเสียงเชียร์นานนี้หน่อยได้ไหมคะามาโอเคสกายเราพร้อมซัพพอนซ์อันนี้นะโอเคอถ้าพร้อมแล นั่นนี่เหนเนี่ยนันนี่เรยวนันนี่นันนี่เรยวนันนี่นั่นนันนี่เอรอ่องร้นันนี่ตอกลโป่งมาล้ตออยู่นะโอเคมาเยไหนน่ไหนนั่ันนี่เลวนันนี่เูโอเคโอเคนีลข้าบนข้างบนแปลหัวพี่พีหัวพี่พีจะค้ายกก้องกโปหมเนนันนี่เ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 วนน่ข้างนแล้วนี่อออันนี่เยว่ปหนว่สองอันสองอันนั่นแหละ

นอ่าดีใจนะที่พี่กลับมากมากากาลกนก้าก้าก้านิ่งก้าวหุ่นฟุ่งเฟเท่ากันผมน่าจะเร็วกว่านิดนึงใช่ัมนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่านานี้ทำไปนะครับ1นาที3ามิบวินาที สูสีแต่ว่าของรานนี้อยู่ไกลกว่าใช่ใชเพราะฉะนั้นมนอยู่ที่ดวงในการจับด้วยใ<ช>อ่า<ช>โอเคครับทีม